สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสายเชียร์วงศ์วิโรจน์เจ้าพ่อโฆษณานอกจอเป็นเศรษฐีเจ้าของพื้นที่ห้าร้อยไร่ดังไกลไปถึงฮอลลีวูดยกให้เป็นอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตที่แม้ตอนนี้ชีวิตจะพลิกร่ำรวยจนไม่ลืมหูลืมตาแล้วแต่ก็ยังเป็นภาพจำของคนยากไร้หลายคนเช่นเดิมคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับเจ้าของวลีจนเครียดกินเหล้าเปิดอาณาจักรห้าร้อยไร่นิกกี้ณฉัตรพาไปดูอาณาจักรของสายเชีย วงศ์วิโรจน์นักแสดงนักร้องและสตันแมนซึ่งเป็นที่รู้จักจากโฆษณาชุดจนเครียดกินเหล้าที่จังหวัดนครปฐมถึงกับบอกว่าไม่น่าใช่บ้านแต่เป็นอาณาจักรเป็นเมืองหนึ่งที่กำลังสร้างนิกกี้ถึงกับไม่คิดว่าจะรวยขนาดนี้โดยสายเชียร์เผยถึงที่ห้าร้อยไร่มีหุ้นส่วนหลายคนโดยตนเองพัฒนาที่ดินมา สามถึงสี่ ปีทำที่บางปะกงไปถึงเชียงคานเคยไปเจ๊งที่เชียงคานมา ยี่สิบ กว่าล้านงานแสดงไม่พอกินเคยมีคนด่าดาราไส้แห้งตั้งแต่เข้าวงการมาแล้วเราทำเป็นไม่ได้ยินพร้อมเผยติดตลกกล้ามเนื้อแข็งแกร่งคนคิดว่าเป็นเล่นกล้ามจริงๆไม่ใช่แต่เพราะว่าผ่านความยากลำบากมาเยอะกล้ามแห่งความอดอยากโดยหนุ่มนิกกี้ยังแอบบอกแฟนสายเชียร์สวยมากด้วยน่ารักเลยเคยเฟซไทม์ด้วยตอนนี้ร่วมงานกับสายเชียร์อยู่พร้อมพาไปดูอสังหาริมทรัพย์ที่ร่วมกับเพื่อนๆยกหาดทรายมาไว้ที่นครปฐมโดยเจ้าตัวได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าในความที่เราเป็นนักแสดงเราคิดว่ามันไม่แน่นอนงานเราไม่ได้มีทุกวันมันไม่พอที่จะไปจุนเจือครอบครัวมีช่วงที่หลายเดือนที่ไม่มีงานสตันแมนเลยถ้าจิ๊กซอว์ไม่ดีเราก็จะตกงานได้ง่ายชีวิตตอนนี้เลยผันตัวเองมาทำอสังหาริมทรัพย์ทำมาได้ประมาณสี่ปีจุดเริ่มต้นของงานอสังหาริมทรัพย์ก็คือมีคนชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่เชียงคานเป็นแนวท่องเที่ยวจากนั้นพอรู้จักกันก็พัฒนามาเป็นหุ้นส่วนกันเริ่มมาขายที่ดินก่อนจากนั้นก็ต่อยอดมาทำสยามชายหาดทรายขาวจากที่ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนไม่เคยขายที่ดินจนวันนี้ก็ทำได้สนุกดีนะทำการตลาดจัดกิจกรรมทำประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งผมก็เรียนรู้มาจากการคิดจากน้องชายคนนี้ที่เป็นหุ้นส่วนตอนมาได้สถานที่แห่งนี้ผมเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งเวลาเราขายของในตลาดถ้ามันธรรมดาคนก็จะไม่สนใจลองขว้างถาดลงพื้นเสียงดังๆสิทุกคนหันมาหมดเลยเรียกว่ากว่าเขาจะมีชีวิตอย่างทุกวันนี้ได้นั้นเขาคนนี้ไม่เคยเกี่ยงงานหรือบทบาทต่างๆเลยแม้แต่น้อยเพราะแม้จะเป็นเพียงบทของมดแมลงเขาก็รับเล่นได้หมดไม่เคยเกี่ยงอายเลยแม้แต่งานเดียวทำให้เขาสามารถก้าวผ่านความลำบากและกลายเป็นเศรษฐีใหญ่ที่ใช้ชีวิตดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทองอย่างทุกวันนี้นั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ